มิติใหม่ของการทำบุญ
คุณเอ
ครับผม
เอาชื่ออาชีพอย่างเดียวนะ
ครับผมอาชีพคือรับจ้างตักบาตรออนไลน์ครับ อ่า ช่วงโควิดเนี่ยครับก็ญาติโยมจะออกมาตักบาตรเนี่ยก็กลัวเรื่องโควิดใช่ไหมครับว่างั้นเราขอเป็นตัวแทนทำตักบาตรให้ของจริงเลยทำเสร็จแล้วก็ส่งภาพส่งวิดีโอไปให้ครับ
อ่า อ๋อนี่คือชุดหนึ่งเลยใช่ไหม
ปรุงสุกสดทุกวัน
ถูกต้องครับน้ำส้มนะฮะคั้นสดนะครับ
อ๋อมีน้ำส้มคนนี้ด้วย
คั้นสด
ใช่
นะ
ด้วย
ครับแล้วก็มีผลไม้ด้วยปอกเรียบร้อยนี่ครับก็ต้องมีดอกบัววิจิตรด้วยนะครับนี่ครับเราเราอยากให้คนที่ไม่ได้มาเนี่ยทำยังไงที่เขาจะได้สุขปลาบปลื้มผมก็จะมีช่างภาพมืออาชีพมาคอยถ่ายภาพที่เราเป็นตัวแทนตักบาตรให้เราก็ถ่ายวิดีโอว่าวันนี้เรามาที่วัดนี้
อ๋อมีน้ำส้ม ใช่
อย่างนี้มะตูมสมมติอยู่บ้านแต่มะตูมอยากลงว่าวันนี้มะตูมไปทำบุญก็สามารถเอาวิดีโอนั้นไปโพสต์ในไอจีตัวเองได้อีกว่าเฮ้ยวันนี้ไปทำบุญนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่
การทำออนไลน์อย่างนี้ก็เป็นบุญหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ทำเองก็ได้บุญแสดงว่าก็ตั้งแต่เจตนาจะทำอยู่แล้ว
ทำเองก็ได้บุญครับ ใช่ครับ
อ่าลูกค้าหลักๆจะเป็นใครฮะ
ต้องครับ ลูกค้าหลักๆจริงๆก็ก็คือกลุ่มคนทำงานแบบนี้แหละครับที่อยากไปทำบุญแต่ว่าอยากตักบาตรทุกวันพระแต่หนึ่งติดภารกิจอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ก็คือทุกท่านได้หมดแหละแต่ส่วนใหญ่จะไม่ว่าง
ทุกท่านได้หมดเลย อ๋อใช่จริงๆมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจครับคือต่างประเทศครับ
คือ หมายความว่าไง
เพราะว่าเขาเขาตักบาตรที่ไทยไม่ได้อะครับนั้นก็
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อใช่ไหมเวลาเดินทางต่างประเทศหรือหลายท่านที่ไปไปอยู่ต่างประเทศ
ใช่จริงด้วย
ก็หลักๆเราจะชวนทุกท่านมาตักบาตรต่อเนื่องก็เลยจะชวนเป็นสมาชิกเป็นรายเดือนครับเป็นแพ็กเกจ
เลย โอ
ถูกต้องค้รับ
โอ้ย
จริงๆนี่
เป็นเดือนขั้นต่ำต้องกี่เดือน
ขั้นต่ำนักกี่เดือนคือหนึ่งเดือนครับ
อ่ะหนึ่งเดือน
ถ้าหนึ่งเดือนนี้จะได้สี่วันครับวันพระส่วนใหญ่ในหนึ่งเดือนก็จะมีประมาณสี่วันใช่
ฉะนั้นหลักๆก็คือว่าจะเน้นวันพระ
ใช่ครับในวันพระ
ในแต่ละเดือนแปลว่า
มีทั้งหนึ่งเดือนสองเดือนครึ่งปีหรือหนึ่งปีก็มีนะครับ
ก็เหมาเลย
ราคายิ่งดำลงมาป่ะฮะถ้าเกิดซื้อแพ็กเกจใหญ่
เอาถูกต้องถูกต้องใช่ครับอย่างถ้าเราตักบาตรเป็นชุดเดียวครับตักบาตรที่เป็นรายเดือนรายเดือนมันก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วนะฮะ
อืม เอาติดต่อคุณเอยังไงบ้างมามามา
ติดต่อเรานะครับทางช่องทางก็คือ
จ้ะ
ไลน์ แอดนะครับ แอท ไซน์ นะครับ S E N T B O O N บุญแล้วก็ดูจากทาง ไอ จี ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับใช้ในชื่อเดียวกันเลยครับผมครับ
ขอบพระคุณครับอนุโมทนาบุญด้วยครับอนุโมทนา
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้โหเรียกว่าสะดวกสบายใครที่อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่สะดวกในการตะเตรียมข้าวของเพื่อไปทำบุญแต่เช้าบริการรับจ้างตักบาตรออนไลน์นี่ก็สามารถทำแทนให้คุณได้ทุกอย่างเรียกว่าอิ่มบุญเสมือนได้ไปอยู่วัดด้วยจริงๆ